มาฮอดแล้ว <laughs> สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงโดยอ๋อไปขี้เอาถิ่มมันยังนะ มือนี้พาตาดำมาบุกหน้าแม่ตุ้ยมือนี้พี่น้องเลยแล้วหรือยังไป นี่นะคนสิเกี่ยวข้าวก็ได้เอาใส่ เอาเอาชัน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 มาแม่แก้วให้กันนะ มาเกี่ยวข้าวใส่ผักแขกว่ามันนี่บ่ ไป ลง ลงไปหาตุ้ยก่อน เอิดมึงดูตุ้ยอยู่เถียงว่าคือสมอยอยู่ ลงมาเบิดสามพ่อแม่ลูกมือนี้พี่น้องเลยแต่ว่าทางบ่าวจันเพิ่น อ่าน่าสิอยู่บ้านสวนเนาะเพอเพิ่นลงมาก่อน ตาดำแล่น ลงมานำหลัง พี่น้องมันยังเข้าใจไหม ว่ามาเข้าใจไหมเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย มาลงมา มาพี่มาพี่ ผู้คนสิเตรียมเกี่ยวข้าวหมวกบักง่ายเรื่องอันนี้ นี่นี่เอาเอานี่ลงมาให้พ่อแขก แบแล้วนี่ แม่นว่าแบนี่ ดิน ห่านมีตุ้ยเอิ้นแล้ว นี่นุ่มมีตุ้ย ไปใส่กระเป๋า เอาไปมาให้พ่อแขกกันบ่ มาสบายดีไหมกัน สบายดี <laughs> ยันตกกว่านั่งลงเลยนั่งลงนั่งลงนั่งลงอืม มาสิจับอันนี้
แม่บอกบุ้ง
เว้ยพอดีเนี่ยเอามาอย่างนี้มากุ้งพอดีใช้ มือเห็น มือเห็นแล้ว ใช้ บ่แม่นนี่นะ ไปลงมาน้ำตุ้ยพู ได้จังเอา หนึ่งสองสาม ไปกันเลยไปเอา พี่ก็ เอา อืมเดี๋ยว ไปเบิ่งน้องวินนี่ก่อนที่ห้องน้องวินเนอร์นะ น้องยังเชอ น้องแจ็ค <laughs> เอ้า หักแล้ว อ่ะเสียงตำอย่างเด้ตุ้ยเอ้ยตุ้ยตำยังปกปกอยู่ ตำขบอแล้ววะ แกงไหมบ่ดิ อืมตุ้ยแกงไหมผู้พี่น้องเพิ่นหมวกเพิ่นน่ะหมวกแกะป้ายได้แล้วพี่น้องเอ้ยซื้อได้เป็นเดือนเลย
แม่นั่งมาแม่ นั่งเนี่ย
จะได้คู่ว่าไม่อะ ดินลืมเสือไว้หน้าน้องบ่ อ่าให้น้องวินเอาเลยอ่ะอินมาน้องเอาเลย ป้าผู้เราตามยังปังปังอยู่เชียว
แม่นั่งอ่ะ
วางไรจะพาไรน้องอยู่นุ่มยำดีนี่อินอิน <laughs> เหยียดก็ได้ก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
นินนินนิน
นี่สิ ก็ได้ก็ได้อยู่พุ่นว่ะ
แม่นั่งนั่ง
น้องน้องไม่ได้นอนวะ
ใช่น้องน่ะน้องสิไปสวรรค์ปะ
อ้าน้องสิไปสวรรค์ป้าว่าดินไปนะบ่ ดินไปคิดดูนะบ่
จับไว้
เอ้ยสองเท่านั่นเฮ็ดหยังเด้นะ
เออ
แกงหน่อไม้
โดยอ้าตะ
เลยอ่าสบายดีเด้อเฮ็ดกินคือเก่า
โด ย โดย
เฮ็ดกินคือเก่าไม่ตุ้ยนะเฮ็ดแกงหน่อไม้มื้อนี้น่ะ
อ่ะเนี่ยน้องนี่
อ่าเป็นแต่แซ่บแท้
สบายด
แกงหน่อไม้ค่ะ
ี แกงหน่อไม้ค่ะลูกค่ะ
โดย
น้องเชอก่อนว่ะ
เอ้า
อืมจากว่าน้องเชยสิมาหาเลย
หน่อไม้
จากว่าน้องเชยสิมาเกี่ยวข้าวรถแกงไม่ล้อเลยนี่
ข้าวบรินน่ะ
ยายน้องดิน
มาเกี่ยวข้าวแล้ว
จะควงแค่ลินบ่
เบิ่งสภาพแน่ เบิ่งสภาพคนมาเกี่ยวข้าวแน่
จะควงแค่ลิน
คือว่าอันนี้ยินพอแค่ฟังข่าวแล้วก็เฮ็ดลงมาได้ดิ
น้องเอ้ยยังก็ตุย
พอแค่ฟังข่าวเฮ็ดลงมาได้แม่บุญอยากให้เนาะ
อืมพอแขกปั่นเข่าเลยก็ลงมาเนาะเชยเนาะมาแบ่ง
เอาขึ้นแล้ว
มาแบ่งพูดแล้วอ่ะ
แม่บงง แม่บงง
เอาก็เบิ่งตีเอาเอามาเอาออกก่อนอันนี้อ่ะอยากเบิ่งน้องนะมึงอยากเบิ่งน้อง ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
ยังกระดุมลัดหนึ่งน่ะบ่ได้กินง่ายดอกว่าเอาอยากกับกินแล้วคนละข่าวนี่บ่แล้วว่าเขา
แพงน้อง แพงบ่แพงน้องบ่
นั่นหันว่า
น้องวันนี้ เริ่มกับน้องเมียวไอ้ลินเด้
น้องเออ
ได้จักชอบตุ้ย
ห้าสิบปลาย
อ่าได้หาสิบปลายแบ่งครึ่งบ่ <laughs> แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งเนาะเชยเนาะ
น้องนาง
น้องลิ้นช็อตผมบ่แม่ลิ้นอาบ
<laughs> มาถามไอ้ตุ้ยกับพี่น้องเอ้ยปันข่าวมื่อนั้นไม่ได้ลงมาเนาะ
อาบน้ำบ่
อะไรอะไรจักสอบเด้กองข่าวใหญ่แล้วนะ
แต่สิเฮ็ดเหล้าน้อยก็ให้หมอดินแน่อยู่พี่เนาะ
ห่านลิ้น
อืมแม่นแน่ของแนว
เออ
อ่าเฮือน
พ่อไว้อยู่เลยพ่อเฮ็ดไว้อยู่
เฮือนหมอลินน่ะมีแต่หนูเด้ป่าไปให้เมื่อนั้นน่ะ
งาน
ทั้งนกทั้งหนู
ซื้อเหล้าน้อยไว้เด้อว่ะ
บาดเฮ็ดเหล้าอยู่พี่บาดไก่พี่น้องเอ้ย สิลักไปขายก็ต้องผ่านไม่ตุ้ยมันคือสียากนะ <laughs> อยู่เฮือนคือแน่โจมไปแล้ว
ไป
อืม
เหล้าน้อยเหล้านั่นบ่
อ่ะน้องให้น้องให้ได้
ขายจังไง
ลินคือบ่เอาไปตัดมาตัดผมให้น้องเลยลิน
ค่อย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  โอ้ยไม่ตัดแล้วนะกะเอลินละ
นะให้น้องกินบ่
ถือหัวน้องได้ละ
ให้น้องบ่ลูก
น้องอย่างก็ซื้อแล้วน้องอย่างก็
น้องยัง
ดอยเลยบงงดอย
เดี๋ยวยังไงนะน้องหอนะ
ยังเหรอ
เออน้องหอน้องเพิ่น
แม่น้องให้น้องให้วะ
น้องหอน้องเพิ่น
ยีนั่ง
ใช่เอ้ยนิ้วนะเอ้ยนี่ไปแฮนบ่คือไปบ้านสวนพุ่น
อ๋อปุ่มแนวปุ่มได้ยังมาน่ะลิน
เอ้าอ๋อ เถอะ ทางบาจันกับอาบุญมาเลยพี่น้องเลย มามามา ดูดนมต่อยต่อยอยู่ปลาลุงเอ้ย <laughs> ทางเมย์เพิ่นกินข้าวจักได้อีสานกิน กิน
แกงหน่อไม้นี่นะ
อืมได้กินแนวแซ่บ
ทุกคนมาให้บ้านนี่แล้ว
แกงน้ำไม้บงบ่ อืมต้องเป็นแกงน้ำไม้บงเลยพี่น้องเอ้ยทางยันพิษกรรมเนาะทางอันน้ำไม้อันอื่นนะพี่น้อง
มามามา
ไปแม่ดินไปสดแกงไม้น้ำอิน
ลูกน้อง
บ่ดินสิเผาน้องถ่าสิเรากินโดด
แล้วมันมีหมดมา
ทางอัน อาบุญกับ พอน้องเชอเพิ่นก็เอากระเบื้องมาอ้างลูกชายพี่น้องเอ้ย อืมเพิ่นได้กระเบื้องใหม่กระเบื้องเฮือนเพิ่นเนาะ กระเบื้องหรือว่ากะโหลบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้กระเบื้องใหม่แล้วไอ้แจ็ค น้องหยังก็ดินน้องหยังก็ดิน
น้องยังดิ
น้องน้องหยังก็ได้เฮ็ดคิดคิดอินน้องหยังก็ น้องหยังก็สิเด้
เห็ดลืมน้องตัวเองกะ
บ่ น้องหยังก็ซื้อเลย
เอาดิน
ลืมแล้วน้องเชอลืมเลย
น้องตัวเองก็เห็ดลืม
ลืมซื้อน้องนะ
มากินข้าวมามาลูก
ไปกินข้าวมาไป
มาเด้อเด้อกินข้าว
โดย บ่ได้ใส่หยังเนาะใส่บ่ได้ใส่ปลาแดกเป็นหยังเนาะ
บ่ใช่ยัง
อ่า
เฮ็ดเฮ็ด
มันสิกลัวไปได้เพอจะไปกินข้าว
อืม
อืมแทงตายวินข่อยนะอืมโอเค
ตั้งจักกะลีลินนี่
กูกูเลย
ลูก <laughs> กูกูเบ ไปไปกินข้าวไปไปไปกินข้าวน้ำอินเด้อ โดยนะให้น้องรับนะน้องรับปีปีอยู่
มานี่ เปิดปลานั่นมานี่สิสิเป็นใจ
อ่ะลูกอ่ะพ่อนะ
แม่ม
ทางตุ้ยเฮากา
กินน้ำไหม้นะลูก
ปลาก็ใส่
นั่งเฝ้าหม้อแกงอยู่พี่น้องเลย แผนกพอพอแค่แค่แผนกยังอันตอนนี้
เกี่ยวข้าว
แผนกเกี่ยวบ่เอาแต่แต่แต่ลูกลูกลูกบ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดไปนั่งน้ำอินพูไปนั่งแตงกินแตงน้ำอินพูไปไป
เออ
ไปไว้อืม
ยังวันอยู่ในบ่
เออเออแม่เนี่ยน่ะน้องเชอกวบแมงวันไว้
ลืมกดไม่วัน
เออไล่ออกซะเออป้าเดี๋ยวไปไหนแม่เบิ่งกันอืม
มาไปลูกนะ
อืมพี่น้อง เออกินเด้อกินเด้อกินเด้อแม่ถ้ากินตัวนั้นไม่ตุ้ยดอกแม่
เอ้ย เฮ้
ใส่ปลาเด็กเด้อตัวนี้บ่ใส่ช่วงสิบ่แซ่บเนาะดิน
วันนี้ภาษายาสวนแค่อยู่แค่
ทำเอาเองมันก็ ทายมันเนาะ เองแต่มันยังชื่อเลี้ยงบ่แท้
พอแขกแล้วมีคนงานบ่มื้อนี้
เก้าแล้วตู้หนวดเก้าแล้ว
คนงานถูกต้อง
อืมหาใครอยู่ใช่พี่น้องเรามี
ว่าว่าสิบอกแค่เกิดว่า
ไปสามคนของปลาลุงไงมาเลยปลาลุง
คนงานเราอยู่
แล้วเกิดขาดว่านี่
กินข้าวเด้อ
ห้องปลาดุกนี่แม่ผมนะซึบซักอยู่
มันจะบอกคนชื่อให้ได้
กินไว้ได้แม่มัดผมให้ผมเพิ่นสะหัวมายังบ่แห้งปานใดพี่น้อง
อืม
อืมแซ่บไปดีแกงไม้น้ำอินนี่
อืมหลานมากินข้าวน้ำมันนี่
อ่าแซ่บแซ่บแซ่บหน้าไผปั่นข้าวบุญๆอยู่
มาลิน หาตุจาปะ
ไม่น่าจะจ่า
อืมอ่าแต่ละคนก็ต้องปั่นก่อนนะพี่น้องเนาะย่านฝนตกห่ำเกี่ยวยังบ่แล้วแต่ต้องปั่นก่อน ไอ้วินจะได้จะพูดวินเมื่อนั้นไม่ตุ้ยแบ่งให้นะวิน
ยังอยู่ค่ะวิน
<laughs> น้องเชอ
เอาขึ้นมาคืน
อันพี่เชอลงมาแบ่งขอแบ่งพูดน้ำได้มื้อนี้น่ะ
ยังบ่โถได้ฮะ
<laughs> ยังไม่ได้ถอกว่าว่าแบ่งสอบได้ป่ะ
เอาขึ้นไปว่าว่าเล่าชื่อคืนให้ว่า
แนวนั้นแหลมจึงแบกง่าย
ถามมาเธอมาถอกจักเธอ
บ่แบบนั้นแหลมจึงแบกง่ายใช่ไหมเอาไปด้วยเลยไม่ต้องถอก
ยังไม่ต้องให้สิ
ไม่ต้องให้
มาไหมลูก
แม่แม่มากินข้าวมีนะลูก ถามตุ้ยไปคือนานแล้วแท้ตุ้ยวะ <laughs> ถ่ายน้องเชื่อเมื่อนะ
ทุกงานปรุงละ
ชุกนั้นปง
จางเฮ้ยบุญยังนัวประ
แบบไหน
อ่าคือจาง
เด็ก
ว่าแต่เอากับพี่ใช้ก็ตุย
บัน
กะปิอ่ะใส่เนาะพอดีจ้ะใส่กะปิ
อื ม
พอดีพอดีใส่กะปิ
ใส่หมักบวบน้ำบ่
ใส่อยู่ใส่บวบแล้วมันยังจางเนาะ
อืมกลางบวก
แม่นแท้แล้ว
อืมใช่น้อยนึงเต็งค่ะ
จางกระเตะว่าแซ่บเอาแล้วฮะ
อย่าเฮ็ดดิ
<laughs> แม่ยาเฮ็ดบ่
ต้องอย่าอย่าเฮ็ดเองบอก
อ่าโอ้
อ้าว
อ๋อเต็มหม้อ
อืมอืมอืม
ใส่หนังหมูอีกบ้านพี่น้องเอ้ย
นางหมูแน่กับปลาพ่อม
ทั้งหมดเลยแท้เลย
เนี่ยคือใส่ปลา
ปลากันนี่
ปลาปลาโคปลาดุก
อื
แกงใส่กันโดด
ม
ป้า
หืม
มาของหมูหรือเป็นแต่แซ่บแท้ป่ะ
มันของหมูไปแต่แซ่บสิตัดภาพมาของอาอินพี่น้องเลย
ตัดว่าของลากเทียมลืมอยู่
<laughs>
ให้กะปีแขกกับอยู่พี่เด้อ
ของคนปกติกับของคนบ่ปกติเนาะดินต้องว่าถึงสิเด้อ
อืม
อืมหักแล้ว
อืมซิมมันก็ได้ตุ้ย
แล้วจังว่าให้ชิมนะ เก้าคำนี้เต็ม
จะใส่หยังไปก็กินเนี่ยท่านได้ใส่บ่อันที่ว่าจาง
ยัง
บ่
โอ้ยแมงเสือกับร้อนในเจ็บปากสิแซ่บหรือบ่
อืม จริงว่า มันว่าประเด็กมันยังบ่ให้ต้องใช้เบิ่ง
แต่กะปิ
อืมไม่ใส่กะปิเอาพอดีได้ตุ้ย
นี่
ตักเด้อ
ทักรถ ทักรถ
ว้าหัวปลาพี่น้องเอ้ยพวกนี้
อืมมาประคอไปรถ
หัวปลาคอวักไง
<laughs> โอเคเอามาคืนนี่
ดินดินจะพามาลูกโคหมอไหม
ทำแกงแต่มันน่ะมัน
อ่าให้ตุ้ยตักอ่ะตุ้ยตักมามาเฮีย
ทำแกงแต่มันมันบ่เบิดที่แล้วมันไผกินมันบ่หลายคนกินน่ะ
เอาลิ้นออกก่อน อืม โอ้ยโดยโดยโดย
นี่เด้อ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 
โดยพอแค่แกใส่เออแล้วมาบ่
บ่แม่เพิ่นขึ้นมาดอกเพิ่นเอาไปยกนึงแล้วมาเองเพิ่นมาได้
มาอีกแล้วพวก
อืมเราได้ยังเรานะกินนะ
ขัวหมูเช้านี่
อืม
เอาใกล้
โอ้ยไก่ ไก่ขี้เอะ ไปเอิ้นพ่อแขกมากินข้าวแล้วก็เอิ้นบุญมากินข้าวน้ำ ไป อ่ามาเด้อพี่น้องเลย
ใส่อะไรล่ะขึ้นมาเอาเอาเอา
กินข้าวแซ่บๆน้ำการแกงหน่อไม้ฝีมือแม่ตุ้ย
อืม อืมขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโจมไปข้างนั้น
นางผมผ้าน้ำก็ได้อยู่แล้วว่า
อืม
ได้
ได้อยู่บ่ <laughs> อยู่อยากควมผ้าน้ำหมูแท้
อย่าลงสดของหมูเลยดิ
<laughs> อย่าลงชดของหมูเด้อ
ไปเอาไปไปเบิ่งในบ่วงเลย
ใช้บวงนะ
คุณเอาตุ้ยบัวข้างหลังจ้ะคุณ
อ้าวบวง มาพี่น้องไอ้แกงหน่อไม้ ใส่ปลาคอ
เอามาอยู่ในบ่คุณบ่
อันอาอิน ยังมาพี่ได้ปะหรือว่าเจ้าอยู่ใกล้หมอวินบ่
อ้าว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 เออเออไปข้างนั้น
หมอวินก็รับแล้ว
ครับแล้ว
รับแล
ขึ้นมาลุง้เอ้ยขึ้นมาจะก็กินข้าว้โจกไปข้าวนะหิวไปเลย
วเรียบร้อยแล ว อืมผิดทางเอ้ยพอพอ
มามาลงมา
ลูกสาวเจ้านะเอามา
มามาพ่อพระเข่ารถอย่างนี้พี่น้องเอ้ย
โดยเอาเราให้อันเติมกำลังก่อนจังลงไป
โดยสบายดี
ไม่ยังไงสิ
โดย
ตุจาเมแล้วบ่นี่ หืม
เจ้าไปไปยังบ้านสวนนางฉลอกเสือ
อืม เอากระเบื้องเนาะเอากระโหลมาให้เพิ่น
โดยเป็นไง
โดยเอาลงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
งามบ่
ไอ้อันเพิ่นเอาไปแล้วบ่
ถึกใจบ่
ไอ้อันทางมาบุญเพิ่นเอาขึ้นมาให้เบิ่งอยู่
ไปได้ได
ไปแล้วบ่
แล้วงามไว้พุ่น
ไปแล้ว
แก้ว
อืม
เนาะ
ไปไปขึ้นมาไม่ได้เอ้ย
อะไรกับเบื้องใหม่ถึกใจคน
อืม
อันนั้นอยู่บ่
ตั้งใจไว้ให้เพิ่นแบบ
เพิ่นเลือกเองติเอ้ยนิวบ่เลือกเอง
อืม
มามามา
เอ้ยนิวเลือกเองเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ใช่พี่น้องเลย
เอาแกงไม่ก่อนค่ะเอ้ย
เอาเนี่ยเนาะ
แล้วกับพี่ไทยกันเป็นว่าที่จะจ่าย
มาเนี่ยอยากพ่อพาข่าวไม่ตุ้ยตลอดเลยพี่น้องเลย
เออใช้ใช้ใช้มาเด้อมาเด้อทั้งลุมทั้งล่าง
มาเด้อใช้ไปตู้ค่ะเอ้าให้นั่งไปแจไปตู้มาไหม
ไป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 ให้จะกินไป
เฮ้ยมีตู้มาแม่
มานั่งรับกัน
ไปไปไป
แล้ววินแล้วเกาะ
อืมขึ้นมาลุงเลย
มามามา
อืมแกงหน่อไม้นี่นะ
อืม
อืม
เอาเอากะปิไทยให้เพื่อนเยอะกลาง
พ่อพาข่าว เดกะปิ
จังว่า
แกงน้ำมันอีกกับกะปิเลยพี่น้องเลยทางลาวเฮา
แม่น้องเชื่อว่าแล้วได้จากผมหาคืน
ไอ้บักพริกเด้ฉัน
แต่สิกัดบอก
พี่โดดได้บริษัทบ่
เอาบักพริก
บ่มีบ
บ่ได้ใส่
่มีอันหยังสมพักไม่ตุ้ยไม่ตุ้ยบัดสมพักแล้วบ่ตุ้ย
ลองลอง เก็บไม้บ้านเฮาดูเนาะ
เพิ่นเดือดพักแล้ว
ลากเขานั่นบ่ได้
อืม
นี่คน
เข้าชวนบ่ได้ว่า
เข้าสวน
ท่าแขกพี่น้องเลย
อยู่ที่โม่ว่ะที่
เพิ่นอ
โดย
เข้านั่นแล้วว่ะ
ยู่เพิ่นอยู่ท่าแขกเนาะ
โดย
<laughs> โมเพิ่นเอาไปเอาเมียอยู่ท่าแขก
อื
เอ่ออยู่อยู่บ้าน
ม
กินรสชาตินะ
ยังเกาะ บ้านยังเกาะ
มัน โพนสนาม
บ้านพลสนาม
เจ้าเคยไปอยู่บ่
โพนสนามมันตะเขกเนาะ
เคยเคยไปอยู่ไปงานแต่งเพิ่นนั่นแหละพี่
นั่นบ่
อ่า
น้องเลยไปเป็น
อืม
อ่าเคยปลอม
มาแล้วไปไปงานสายบุญนะ
ปลอม
ไปเคยปลอม
<laughs> อ่าเป็นคนปลอมเพิ่นเมื่อก่อนพี่น้องเลยเนาะเออเป็นเป็นเคยปลอม
เอาลงบอกเฮา บ่บ่ลง จะมาบ่ถึงก็
ตอนสมัยยังเป็นโสดเนาะ
แม่น
<laughs>
สมัยนั่นพี่น้องสมัยเป็นว่าว
ก่อนจะได้เป็นเคยจริงก็ต้องได้เป็นเคยปลอมก่อนนะเนาะ
อืม
เพราะว่าจะใส่นี่คือ
ไม่ใช่
บ้านสนามเนาะ
จัดการ
บ้านสนาม
นี่มันหลายคน
เดี๋ยวรักสองเนาะ
ท่าแขกอยู่ท่าแขก
อื
เออเรื่องสอง
ม
ใช้เพิ่มแล้วนะ
เออ
นี่เขาใส่หลายมันสิเข้ม
คนใช้รถตุ้ยนะโอ้ตุ้ยเติมกะปิ
อ๋อใส่เลยบ่นะ
อืมอ่าอ่าอ่า
มันก็เข้มแล้ว
เชื่อ
ขลุ่นนี่
นี่เนาะ
ผู้บ่มักได้สิติ
ขลุ่นขลุ่นมากเบิด
มักเบิด <laughs>
เออกินเบิดนี่นะ
เอาเว้ามักเองก่อนเลยเนาะ
กินเบิดได้
โอ้ย พอแขกแวงให้น้ำหลังเนาะ
อืม
อ่าสุดแรกเราเติมไปแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นขัวหมูแม่ตุ้ยว่าเนาะ
ได้กินน้ำล้างของเอกนะ ว่าอันที่ขอเกิดว่าให้อัน
รอบสองจะให้เรามาเอานั่น
ผู้อันน่ะอาวนั่นเอาหนวด เกิดว่าขาดคืนนี้แล้วมานั่งอยู่นี่
เออ โอ้
ได้ได้ให้อาจารย์ชื่อให้ว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ใช่ป่ะ
โดย
บอกอาจารย์ชื่อให้แล้วว่า
อ้าวมากินแม่น้ำ
ผู้คนมาเกี่ยวเขานั่นมันแล้ว
โดยโดยโดยป่าป่า กินข้าว
คือแล้วขาดคืนนี้แล้วกินข้าวว่าว่า
ไปมาพี่น้องเลย เรามา
เด้อกินข้าวกัน
ผม
กินข้าว
มาเด้
มือได้
เด้อ
อมาเด้อกินข้าว
น้ำกัน
อืม
เด้อ
โดย
ใช้ใช้เบิ่งคำแรกแห้งมานมันก่อนนะ
ฝีมือแม่ตุ้ยดิเอาเบิ่งดู
อืม
ของอาอิน
เอาไม่
ขัวหมูนี่
เด้อพี่น้องอันตันที่บ่เป็นตาอยากนะ
เอาไม่เอามาแต่เพื่อนน้องอึ้งพี่น้องเลยเนาะ
เคี่ยวดึงวะ
อื ม
ระวังเด้อตาโลเจ้าบักตาดำ
ตาลองเชื่อเด้อลองเชื่อ
อืม
เขียนไม้บรรยากาศ
คันว่าบ่แซ่บแม่แม่ตุ้ยบ่ให้กินน้ำได้
ตรงไหนตรงนาโอ้สดตรงนี้เนาะ
ถามก็
ข้าวที่อาจารย์ว่าแค่มันตอนจะกินโดมเจ้านั้น
อืม
อื
แต่ไม่เฮือนหมอละที่เดียวเราอ่ะ
ม <laughs>
จากรสชาติอันเลย
ยังยังยังอยู่ เอาอีกก่อน
ก็ว่าอยู่ น้องเชอมานั่งแม่มาให้พอกินมายำหยอดใส่ตามา
กิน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 
อืม อืมน้องเชอกินหมักแตงพี่น้องเลย
อืม
อืมเออ
ใช่เลยพอ
แกงหน่อไม้ตู้แม่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
น้องเชอหัวเลย
อืมแซ่บแซ่บพี่น้องเลย
แซ่บปะ
โอ้ผักจะได้บรรยากาศร้อนด้วยเนาะ
อืม
มื้อนั้นตุปอตามตามถ้วยเพิ่นกินมื้อน่ะ
อืม แซ่บ
ตำหมักทั่วให้กินมื้อนั้นเนาะแม่นหวานเป็นนัวระวัง
อืมมื้อนั้นตุปอเพิ่นตำ
ขัวหมู
จะแซ่บไปแซ่บพี่น้องเลยตัวเอา อยากกินอยากให้เพิ่นเฮ็ดให้กินนะ
ลิ้นในหัวมันลิ้นนะ
เนี่ยน้องชิ้นหัวอยู่อื้ออยู่เดี๋ยวนะกินบ่แกงมาน้ำพอ
อืม
แซ่บแซ่บหอม
แต่ก็แซ่บเลยแซ่บไม่ไรเนาะ
หอมมัน ผักแยงเนาะ
แม่น
อืม
มาแต่บ้านน้องอึงว่าในบ่
แม่น
เราหาไปให้ติ
บรรยากาศ
เออพี่น้องเลย
ใส่ใส่ปลาได้ใส่นางงูนี่
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ไปแซ่บไปกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยพอจันว่าแซ่บแซ่บอยู่
มา อืม
ผู้
แม่น้องเจอเราเคยมักอยู่
อืม
แม่งคือเราอื่นได้อยู่ค่ะ
อืมอื่นได้ละขออยากกินข้าวก่อนจ้ะพี่น้องเลย
อืม
พี่น้องเลยเนาะ
อันยาฆ่าคนเนาะ
หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่ม
อืม
มาเฝ้าลานบาทนี่
เอาลานได
ค่อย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 
้บันนีแน่น
ลมแห้งแห้งพี่น้องเลยเนาะก็เลย
อื
ปิด
ม
นั่นแหละจังหวะจะถาม
ฝานี่ลง
โดยโดยโดย
ได้เดือน
อื
น้องนะ
มน้องรับแล้วลูกอย่าเว้าเสียงดังเด้อน้องหยังก็ดิน้องหยัง
น้องก็
น้องหยังอันจะได้ก็เว้าชื่อน้องบ่ถึกบ่ให้จับเด้น้องหยัง
น้องก็
น้องหยังว่ามันตุ้ยอยู่
แต่ว่าคันเฮา
น้องน้องยินเนื้อ
น้องยินเนอร์มาดู
ไปซื้อนะ
อืม
ใจมึงตู้
อืมใช้มือตุ้ย
อืม
อืมบ่แม่นบ่แม่นนั่นผูกแขนน้องนั่นน่ะ ลูกอยากมีบ่อันผูกแขนให้ตุ้ยผูกแขนให้ใช้ใช้
อืม มาไม่จะผูกแขน
อันเด้ เนี่ยผูกแขนได้ตรวจอยู่
มาไม่จะผูกแขนไปผูกแขนไปดูไป
ผูกแขนให้เอาไผ่ผูกแขนไปผูกไป
ผูกแขนไว้ดูไป ผูกน้ำทงน้ำทงผูน้ำทงผูทงติ้วผูเอาเอาเอาผู้เสียบแขนมาผูกมาผูกลูกอย่ามาอย่างพอพอได้พอได้จะเห็นน้องจะเห็นน้อง
ไผ่ผูกแขนไปผูกไป อย่าดึงน้องอย่าดึงน้องอย่าดึงน้อง จากบายแต่แขนน้องเลย พอได้พอได้พอได้น้องนอนอยู่
อย่าเห็นอย่าเห็นผู้ผู้เอาไข่มาผูกแขนผู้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 น้ำทงไม่ต้องด่า
น่า ผู้น่ะจะได้อินให้นะอินน่ะอินเฮ็ดกินอยู่ผู้เพิ่นเฮ็ดกินเองเพิ่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เนาะให้ดินเฝ้าน้องก็เอาไว้เรียบร้อยแล้วน้องดิน เห็นน้องเห็นน้องมือน้องนะ แต่ว่าน้องนอนสมาแง่งอยู่
เยอะๆอืมเอาหวานลงมาทอน
บัดอาฟ้านี่ต้องมันฮ้อนเนาะเฮ้ย อืม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปไปไปทงเอาทงมาผูกแม่ผูกแขนเนี่ยไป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 
ขี่แอะอาขี่แอะไปเซ็ตเลย
ไปเอาทงเอาทง
เออเอาเฮ็ดได้อ๋ออันน่ะอันไหม้มันเหรอ
มันดูว้าวดอกคนห้านบัดนี้ก้อนชีอันนั้น บัดนี้
เอามาเสียบใส่ไม้ทั้งพี่พี่เลยพอ
จะแกะจะแกะอืม
ปึ๊บ
มัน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 แบบบ่ได้เอาแพ้ใส่เอาไม้งามบัดนี้
ระบบอัตโนมัติของแม่ตุ้ย อ่า
ประตูคนรีโมท
เอาไม้งามไปเด้อ
ได้ถามอะไรเด้ เราถามเบิ่ง
ปึ๊บ
เอาแพ้ใส่
ระวังแทงตาของเธอด้วยเถอะ
เอามันนั่นนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันดุด จะต้องเอาไว้ ฝามันนะไหม้นะบ่ได้
ยามันน่าเป็นเจ๊
ย่าเลิกทำเลยเอานี้นะชิ้นนี้นะชิ้นนี้นิ้วนี่
มันคือเสียงฮ้อนใช่ละ
มาถามมาเกี่ยวกันเนาะ
ไปจีกันเลย
จีกเลยจีกมาเห็นยังดิเนี่ยจีกเช็ดขี้แอะน้องบ่ดง น้องก็นอนซะมาแงงอยู
อืม่
นอนเย็นจะช่วยพี่น้องเลย ขี่น้องขี่บ่เช็ดได้ไหม
เอาติดตาน้องนะติดตาน้องนั่น
เช็ดแอะได้ไหม
ติดตาน้องนั่น
อ่า
ติดตาน้องนั่น
เอาหน่อยนะแม่จะไปเช็ดอึให้น้องนะ
อืมอืม
อย่านะไปเช็ดไป น้องน้องตื่นกันจังเช็ดน้องตื่นจังเช็ด
ไอ้หมวยมาเล่นน้ำ
อ่าเอ้ยนิวก็มาแต่โรงเรียนเลยพี่น้องเอ้ย
มาขึ้นมา
เอาไว้แม่อินเฮ็ดกินถ่าอยู่
ยังไม่ได้เลิกเลยจะขึ้นมาเล่น
เออคุณ
เอ้าขึ้นมาเล่นเลิกดินบ่ เออเพิ่นพักดิน
มาสบายดีป้าลุงก้อนแหละ
มาสบายดีป้าลุงแน่โดยเอา หุ่นเดียวก็ไปตุ้ยนะ <laughs> แม่ตุ้ยหลานเจ้ามาดิน้อง
ลูกไทยอันนี้นะ
ลูกกันไปก็ลูกป้าแม่ไอเตอร์
เออ
ป้าคำบ่แม่นว่าแม่ตัวเออห่าน
เออยังพอยังว่าคือกัน
เป็นเอื้อยของไอเตอร์นะพี่น้องเลย
อันพ่อตัว อันว่าอยู่บ้านห้วยเมานะบ่นาง
โดยอื
หวาน
มหลานแม่ตุ้ยได้บ่แม่นได้เอ้ยนิวเนี่ยเอ้ยมวยพี่ได้หลานแม่ตุ้ย
คือกันครับ
อืม
นี่ อันเดียวกันละ
มื้อนี้กินข้าวยังใช่จะน้องอุ่นเฮือนน่ะ
หลวนเลย
ได้หมูใหม่ลืมหมูเก่าว่าเออนิว
เออ
<laughs> กินข้าวว่า
กินยังอันนี้นะ
เรียนห้องเดียวกันบ่
กินฮอนดอกแล้วว่ะ
ก็เลยเรียนห้องเดียวกัน
อื ม เอ้ยมวยห้องห้องยังเอ้ยมวย
อยู่ห้องปสองอันนี้อยู่ห้องปหนึ่ง
อืมเอ้ยมวยเริ่มใหม่บ่
เพิ่นว่าสิพาเพิ่นเพิ่นว่าสิพาไปดินอันบานบอนพุนอันอยู่บุญธาตุโพนไปบ่
แล้วเมารถจากเอ้ยมวยไม่ได้เมามือน่ะเนาะ
บ่ได้เมาบ่
อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยน้องคนนี้แหละที่ไปดินบุญชงเฮือนำมือน่ะ เมาบ่ตัวมือน่ะ เปียกโฟนชื่อติเออเพิ่นเปียกอันเพิ่นนั่งหลังนี่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
อย่ากลัวเลยพี่น้องเอ้ย
นี่อ้วนเหมือนกันดิ
น้องเชอก็ลบได้น้องเชอเนี่ยแขนเอ้ยมวยจะจำขาน้องเชอน้องเชอ
แม่นี่
เรามีลูกจะก้นเลย
แต่คนมวยตัวน่ะมีผู้เดียวตัวบ่ชองบ่ มีผู้หญิงผู้ชายบ่ น้องบ่เอื้อย
ใช่
อ้ายบ่อ้ายตัวบ่เออ
ไอ้เด็ก
บ่ได้จักได้ว่าเรามีลูกจักคน
เสื้อร่อมพุ่นไหนนี่นะ
อืมพี่น้องเอ้ย
เสื้อร่อมมีพิมพ์สีพุ่นไหนตัวนี้
เรา
เดียวกันแน่กับตัวนะ
<laughs> เรานั่นเลย <laughs> ทำกันก็ไม่ตุ้ยพี่น้องเอ้ย เอ้ยมวยจักปีเลยเอ้ยมวย เจ็ดปีเอ้ยนี่เท่าไหร่
เจ็ดคือกัน
เจ็ด
เจ็ดปี
ไอเตอร์หกเลยไอเตอร์เนาะมื้ออื่นมื้อนี่ได้ซื้อรถเค้กให้ไอเตอร์ค่ะ
อ่า
บัวเพิ่นดิ
ปัวเพิ่น <laughs> โอ้หยอกนะพี่น้อง
หัวนังนิวเห็นนังเก่งนะจ๊ะ
วันที่สามนี่เด้อ
ใช่จะเอวีนะ
ไปซื้อเค้กให้ไอเตอร์เด้อ
เอวีคนนี้ใช่จ้ะ
ไอ้พี่คน
ตัวน้ำมันดินนี่ชื่อบ่ท่านในเด้อบ่
อื มน้องเชิงใดได้น้องเชิงหน่อยเลย
กินแม่น้ำนะพากินน้ำเลยเด้อ
เจอพี่มวยเข้าไปน้องเชิงหน่อยเลย ไปได้ไหมไปดิไปนิวนะ เอ้ยนิวเอ้ยนิวบ่เลือกกระเบื้องนะ งามแท้ปลาดเห็นเนี่ยโอ้ยอยากได้เด้ว่ะ เลือกเองเลย อืมถามแม่ตุ้ยก็แม่อินเด้อว่ามักอยู่บ่ มักน้องนิวอยู่บ่ ถามเราดู
ยังไม่ได้ถามมักอยู่บ่
มักมันเรื่อยนี่มันเลือกยังไงก็มักก็ได้แม่ตุ้ยนะ
มากแท้เพิ่นเอามาให้แบบไรก็มากแท้
ผมเจ้า
พอเราเอานั่นดิ
เพราะ เพิ่นไปเบิดมือเบิดเว้นทั้งบูดทั้งเน่า
เงือกเงือก
บัดบัดบูดบัดเน่าได้มานอนในแม่ตุ้ยคืนนี่น้ำบ่อาบเพิ่นน่ะ
อ้าต้องเมื่อยแห้งว่ะนะ
เออเพิ่นบ่อาบน้ำคืนนี่
ตายไปนิว
ก็ดึงเอาผ้ามันแย่
ไปดิน้ำไม่อึ้งดิ
เดินมามันเหี่ยว
เอายังแผลอึ้งวานนี่นะ
เอา ปีโป้กับขนม
บ่อันนี้ใหญ่แน่นะ
ตู้เย็น
ป้า เถอะป้ากับตู้เย็นเพ่ได้ป้าก็มาให้ป้านำเด้อ
ไอ้ลุงจันชื่อให้เลยตู้เย็น
ว่าลุงจันทร์ประตูเด้อลุงจันทร์นะขานมน้องเชอกับประตูเด้อ น้องเชอแม่ไปดินะเอ้ยมวยลูกพาเอ้ยมวยไปเอาหมักศิลาไป
เครื่องหัวเทียมค่ะ
เทิงหัวเทียงหัวเฮือนพุ่นเด้อ
เพื่อนเลยแม่เด็ก
ไปเอาที่ยา
ไปเด้อ ไปเอาใส่ถุงเด้อเอาถุงไป
น้ำว่าลูกพานกินน้ำบ่
กินบ่น้ำป่ะ
อ้าพี่มวยใหญ่แท้นี่เพิ่นหากันมาแต่ไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้นะ
โดย
มาจากไทยบ่
เบิ่งหุ่นเพิ่นก็จักนะ
แต่พ่อยังเริ่มไหม้แล้ว
แม่นมาอยู่บ้านเฮาจักปีหนึงก็หุ่นเดียวก็เอ้ยนิ้ว
อืม
นี่เด้คือว่าจันนี่เด้นี่มาอยู่บ้านได้จักมือก็พอได้เดือนนึงบ่ค่ะมาไทยนี่
โอ้ฮอด
ยังบ่ฮอดบ่ใกล้สิสู่
อืม
ใกล้ใกล้จะฮอดเดือน
ภาวะปกติแล้ว <laughs> เอ้ยเนาะ
ใกล้สิเข้าสู่ภาวะปกติก็ใกล้สิไปอีกก็ได้
ใกล้สิไปอีกติ วันที่เก้าอ่ะ
ที่เก้า
โอ
เป็นมาสิไป้ไทยป้า
อีกอาทิตย์หนึ่งพี่น้องเลย
ไปเพิ่มน้ำหนักอีกก่อน
ที่เก้ามื้อนี้กับวันที่หนึ่งเนาะ
เอามาให้แม่แม่เพิ่นสิไปไทยป้าเลย
อื
ลินดินบ่ไปมันบ่ลิน
ม ขอดินไปน้ำเลยกูว่ามันนี่
ให้แม่แม่ เอาให้แม่เนี่ยก็สักหน่อย
พอว่าสิไปเฮ็ดพาสปอร์ตให้น้องเชอคือบ่ไปเฮ็ดเสื้อ
กินน้ำก่อน
สิได้ไปไทยอันไปหาน้องติมนะ
อ่ะป้อนป้อนแม่เนี่ยอ่ะป้อนแม่เนี่ย ป้อนแม่เนี่ย
เฮ็ดแล้วนะ
น้ำนมเนี่ยป้าน่ะ
หาน้องวินเด้อลิน
ถ้าน้องวินบ่ วินน่ะใหญ่ชำเชอก่อนเนาะเชอ
นี่บอกให้ช่วยด้วย
เอ๊ะเอ๊ะให้ตุ้ยให้ตุ้ย โอเคค่ะพี่น้องเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้มันมีอย่างไรลงมาทำไม่ตุ้ยซื่อๆว่าได้ข่าวจักสอบเด้ว่าจะได้แบ่งให้ลูกให้ละจักสอบเด้
เพิ่นมาทางนั้นน่ะแม่รักอยากได้ข่าวนะแม่ตุ้ย
นั่นดิเนาะ โดย ขอข่าวไปขายเขียวดิน
เอาเด้อจะได้ข่าวไปขายบ่ดูล่ะ
ขอข่าวไม่ไปขายแน่จ้ะ
เอาแล้วแหละไปเถอะเอาแล้วแหละอยู่เราพุ่นพุ่น
พอเข้าไปขายพอเข้าตุ้ยไปขายกินที่ดาได้เลย
แม่นขอข่าวไม่ตุ้ยขายไปกินหมูกระทุใช่ดอก
เออ
หมูกระทุ
หมูกระทุลินว่านะ
ตัวจะไปกินหมูกระทุบ่ลูก
กินบ่ตุ้ยใช่ดอกถามมาด้วยฮะกินบ่ตุ้ย
แม่อยากกินหมูกระทุเด้
ตุ้ยเดียวลินน่ะเนาะตุ้ยเนาะลินเนาะให้ตุ้ยเราก็อ้วนโลแล้วนี่เนาะ
กินหมูกระทุบ่ลูก
กินหมูกระทุ <laughs> เอ้ยโดยโดยพี่น้องเลยเนาะไปแล้วจ้ะลาแล้วพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้บ่มีหยัง มาพาบ่าวจันมาส่งให้พ่อแขกเกี่ยวข้าว <laughs> ลูกชายหัว
เสือได้ดูเสือได้ดูเสือ
อื
ไปซะเนาะ
ม นี่มือลูกเลย
ยายาดิ้นกันไกลพ่อไหมแม่
ตัดผมมาตุกตัดผมบอกให้แม่แน่ มาตัดผมแม่แน่ลูกตัดผมแม่นี่
มาแม่มาแม่ ไปไปวินเนอร์ก็นอนนะพี่น้องไอ้นี่ รับปุ๋ยเลย
คุณไม่นอน
รับพี่ด้าน้องเลยเด้อรับปลาลุงเลยเด้อ ไปพี่น้องไอ้สบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดสุขุสุขคนเด้อ
สบายดี
สบายดี
น้องเชื่อ น้องเชื่อเลยจ้ะ
น้องเชิดสบายดีไหมลูกสบายดีป้าลุงไหม
สบายดีลูกอ่ะสบายดีทุกคน
สวัสดีก่อนพี่จ้ากัน
พี่จ้า
ลูกจ้าไหมลูกจ้าไหม
พี่จ้าดีพอ
เออข้างอือเนี่ย
อ่าดื้อดื้อแล้วจ้า
ลูก หนึ่งสอง
น้ำให้แม่กินให้แม่กินเช็ดเลยป้าดู
คนดื้อนะ ไปก็ได้เสร็จแล้ว
มามาแม่
พางเสื้อไปน้ำกระยา
น่ะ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 เออเจ้าแบบนี้เนาะเจ้าเนาะ